โอ้ยังใหญ่ ครึ่งโลได้เลยไหมเนี่ย
เพิ่งหย่านม
มาคนละหนึ่งครับคนละหนึ่งครับคุณผู้ชม เฮ้ยยัดเค ยังใหญ่โอ้ย ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาพบกันอีกแล้วครับกับพวกเรา3คนนะครับ แก๊งเชือดไต่นะครับ <laughs> 3คนเหมือนเดิม วันนี้ก็มาลงเรือตกหมึกตกปลาที่ แสมสารเหมือนเดิมครับมาลงกับไตอึ่งเป็นครั้งที่2นะครับวันนี้ ก็ตอนนี้ก็ช่วงเช้าประมาณ7 โมงแล้วครับเดี๋ยวรอไต่เตรียมเรือแป๊บนึงครับกำลังมานะครับเนี่ยครับ กำลังเตรียมเรือมา ก็ จะเน้นเป็นงานหมึกนะครับ วันนี้ อาจจะมีปลาบ้างบ่ายๆเตรียมเหยื่อสดมาด้วย ก็มาลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ เฮ้ยอะไรวะ มันใช่เหรอพี่
อยู่ฝั่งนี้เลย เจ๊ ย้ายหันโยกขึ้นมา
มันใช่เหรอพี่ <laughs> อะไรลงไปแป๊บเดียวโดนเลยอะ
มาเรื่อยนะมาเรื่อยนะ
ยอดเลยสุดยอดเลยทำไมหมานจังเลยเนี่ยเมื่อกี้จะพูดอยู่แล้วว่าใครได้ก่อนไอเนี่ย เลี้ยงเบียร์เนี่ย
ใจเย็น ไหมขึ้นไหมใหญ่เปล่า
โอ้ใหญ่ครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ
สายอยู่ได้สายอยู่
ดีไทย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 ดี
ได้สายอยู่
ยกเลยพี่ยกเลยฮึบเลยฮึบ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  ยกใส่หัวมันเลย
เปิด
อะไรวะ
ได้สวยนะจ๊ะเอา
เฮ้ยแสดงว่าวันนี้หมานว่ะเฮ้ยมาถึงเล่นก่อนเลยอ่ะ มันดึงยังไงพี่ อาการเป็นไง
ตึงเลยนี่ไงนี่ไง
นี่ นี่ก็โดนครับนี่ก็โดนครับ
แจงเหนียวลุกเปลี่ยนจากหลังเนี่ย
โดนคู่ครับโดนคู่ครับ นี่ครับ นี่
ถ่ายรูปเปล่า
มาถึงโดนเลยอ่ะ
มารวมเมื่อกี้นะ ไม่ทันแล้วตัวยกขึ้นมาแล้ว
เอาไต่ก็โดนมาเฮ้ย
เนี่ย
ไต่ก็โดนมาเฮ้ย เหลือผมไม่ได้ทีนี้
ห่างจากพื้นประมาณ2เลย
นู่น มาคนละหนึ่งแล้วครับ มาคนละหนึ่งครับคนละหนึ่งครับคุณผู้ชม
สวยสวยงามเลยเสือ มาเรื่อยๆมาเรื่อย
ทำได้อย่างนี้
ๆไปอย่างนี้
หลุดนะเขินเลยนะ ถ้าหลุดนี่เขินเลยนะเขาแลกกันหมดอ่ะ
ใหญ่
โอ้โห ยังตึงเป็นไง
ตึงเลย
ยังตึง
เอา
นี่มันต้องถ่ายรูปแบบนี้พี่นี่ ต้องแบบนี้ถึงจะถ่ายสวย
เอาแล้ววะเรือขิงมาแล้วเว้ย โอเค
จ้าจ้า อีกแล้ว
อาจจะใหญ่เว้ยตัวนี้ปล่อยโยงมาดิปล่อยโยง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วหนุ่มคุณผู้ชมใส่ได้แล้ว
ทำเอง
โอ้ยใส่ใหญ่ๆแล้วตัวนั้นน่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่นะดูนะดูมันกดนะ
กวางอ่ะหูกวางหูกวาง โอ้แจ๋ว
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
อุ้ย
พี่เสกหย่อนดิพี่เสกรออะไรอยู่อะ
เนี่ยใกล้ๆนี่เหรอ
โอ้โหแต่ยังใหญ่อะ ครึ่งโลได้มั้งน่ะ
ไปเดียวกันเลย
โอ้โห
ค่อยๆมาเรื่อย
ยังใหญ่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 คุณผู้ชม เอาแล้วงานเข้าแล้วงานงอกแล้วเอาโอ้โห โอ้ยหนูเดียวจ้าใจเย็น เรียบร้อย เอาอีกแล้วชุลมุนอีกแล้ว โอ้ย เมื่อกี้คู่อะไรมั้งน่ะ ตัวเขาใหญ่เลยอะมาเงี้ย เฮ้ยเย็ดเค ยังใหญ่โอ้ยโอ้ยตัวนี้มันใหญ่มากเลยตัวเนี้ย บอสเลยอะ
ไหวกูติดไปแล้วไง
ทำไมคนนี้มันหมานยังวะเฮ้ย
เอาเบรก
เฮ้ยนั่งกลางนี่มันหมานวะเฮ้ย นั่งกลางมันหมานวะเฮ้ยโอ้หมึกเยอะมาเลย โอ้เยอะมาเลย
ปรับเบรกให้หน่อยจะบังรัดใหญ่นะ เอาโดนโดนโดน ตัวเองแช่ไว้ตัวเองแช่ไว้โอ้เรือแช่ไว้
เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ สนุกกันใหญ่เลย สนุกกันใหญ่เลย ยกพี่ยกเลยโหจับเต็มๆเลยอ่ะ โหย เอาอีกแล้วว่ะเฮ้ย
โดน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  อยู่
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ปลา เอาอยู่
เฮ้ย
สวยงาม
เฮ้ย
จับเลมอนไว้จับเลมอน
เดี๋ยวนี้มันร้ายไปเฮ้ย ไอ้หนูยังจะทำอย่างนี้กันน้าไม่ได้นะ น้าอยู่ตรงนี้น้าเหงานะ แควกดังแควก
ปลาดีกว่า
โอ้ปลา
ปลาเหรอ
ปลา
โถเอ้ยตกใจหมด
ดิ้นดุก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 เลยอ่ะ
น้องก็ตกใจตื่น
โอ้ย ตรงนี้ย้ำมาอีกที
ถ้าเป็นหมึกเป็นมีดันโล
เออ สงสัยงับเต็มที่มั้งเนี่ยเมื่อกี้ไอ้เก๋ามั้งอะ
โอ้สงสัย
หวดแม่งเลยไหม
หยอดทั้งหมึก
ไอ้นี่โดนว่ะไอ้นี่โดนว่ะเฮ้ยคามือคากล้องเลยเฮ้ย
เฮ้ยร่วมมันหลุดเลยวะ
ไงกันวะเฮ้ยไงกันวะ
เฮ้ยร่วมมันหลุดเลยวะ
หลุดจากพี่แสกไปเอาไอ้จาเหรอ
หมึก
กระดองเฮ้ยกระดองน้อย
เอาดิ
ปาบ น่ารักเชียว
ถ่ายรูปเหรอจะถ่ายรูปเปล่ารูปเปล่ารูปเปล่า
เงยเต็มลำ แล้วหมึกกระดองแม่งน้ำเยอะด้วย
เละเลยเละกู
เละเลย เต็มหน้าเลย ดีนะกูอยู่ไกล
ไปถามว่าเอาไหมมันเหมือนดูถูกกันเนี่ย
เออบ้วนใส่เลยเหรอ
บ้วนใส่เลย
เต็มหมวกใส่เลยดูดิ แล้วบ้วนไม่ธรรมดานะหมุนนี่ด้วย
มันวัดเป็นปลาเลยวะเฮ้ย หมึกหรือปลา หมึกดิพี่เทกตามพี่เทกตาม ย้อนตามเลย เฮ้ยมันใส่ใหญ่ๆเนี่ย มาแววเฮ้ยสุดยอดไปเลยเว้ย ยกแจ๋วเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย
โอ้ย
นู่นไต่ก็โดนไต่ก็โดน
อย่าไปใส่ถังนะ
ไต่ก็โดน เฮ้ยพี่เสกแล้วพี่เสกทำอะไรอยู่อ่ะตัวเปิดทำอะไรเนี่ยตัวเปิด เละอีกแล้วไอ้จ่า
ลงเลยลงเลยลงเลย
นู่นตรงนู้นจะโดนนู่นน่ะ
หมึกนะตัวเองหมึกนะ
หมึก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 ใหญ่อันนี้ใหญ่จริงใหญ่จริง นี่ใหญ่แน่นี่ใหญ่แน่ ใหญ่แน่ใหญ่แน่
โอ้มีตัวเดียวเองเหรอไปที่
หย่อนเลยหย่อนเลย
โอ้ใหญ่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  โอ้โหเป็นลักกักอีกแล้ว บอสอีกแล้ว
โอ้ฉีดเที่ยวออกนิดเลย
อันนี้มันยังไม่ย้ายอันนี้มันทิ้งแม่มันมาเมื่อวาน
เฮ้ย
<laughs> จ้าหันมา โอ้โหยังใหญ่
มันเพิ่งทิ้ง
ครึ่งโลได้เลยไหมเนี่ย
มันเพิ่งหย่านม
หมึกซาชิมินะครับ ตัวเปิดตัวเปิดมาแล้วตัวเปิดมาแล้ว เอาเปิดก่อนบ้างเถอะ เอาเปิดบ้างเถอะ ตามตลอดเลย ชับ ทิปลันเลยจ้าทิปลันเลยจ้าเอ้ยสวยงามจ้า
โกงอ่ะ
จ้าจ้าบ้านหน่อย
โกงว่า
หย่อนปุ๊บเอาเลยไต เออ
แต่ถ้าตกใส่หัวพอดี
ใช่
เปิดโลกอะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มือก็เปลือกโลกแล้ววะ มีอยู่สองอย่างเฮ้ย ไม่มือก็เปลือกโลกแล้ววะ เอาวะ <laughs> จ้าหนักกว่าเดิมอีก
สันด้วยเฮ้ย
ลันทิพลันจ้าทิพลัน เอาดิเอาดิ เอาดิ
แดดที่รันจริงเว้ย
เอาดิ จ้า
หนูเหรอ
ตรงนี้เลยตอนไปเลย นี่แหละตรงหน้านี่แหละ เสียฝูงว่ะเฮ้ย ไซส์เท่ากันหมดเลยอะ
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิแจ๋วดิ เอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวรอก่อนมัดเบ็ดอยู่ มัดเบ็ดอยู่ เกาะหัวมาเลยดูดิ
ยกเลยยกได้
สวยงามสวยงามสวยงาม
ได้ไงไม่มีได้ไง
ลั่นลั่นลั่นงานนี้มีลั่น งานนี้มีลั่น
ใหญ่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 อุ้ยหานหนวดบึ้มเลย
มีตาเปล่าวะ
หนวดบึ้มเลย
มีลั่นงานนี้มีลั่นงานนี้มีลั่น
ตามมาเปล่า
ไม่มีครับ งานนี้มีลั่นนะครับคุณผู้ชม
ใหญ่นะตัวเองนะ
โอ้ใหญ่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 
เรือจะพ้นออก
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ฟัดใหญ่
เข้าข้างเรือตัวเองข้างเรือ
เยี่ยหนวดเดียวด้วย
ได้เปล่าได้เปล่า มา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดสายชัด
ไอ้หลุดจะหลุดจะหลุด
อย่าให้สายย่อนนะตัวเอง เนี่ยป้ายตรงนี้ตัวเองเอา
เอามา จ้วงจ้วงจ้วง จ้วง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 จ้าโอ้โห โดนจนได้กู โอ้ยขอสักลูกเถอะ ขอสักลูกเถอะไต
ต้องคุ้มหน่อยสิยิงมาขนาดนี้
ติดต่อตัวเองตรงนี้
เยี่ย
เจอแม่จะได้
เยี่ย มาดิมา สวิงสวิง สวิงเร็วสวิง ยังไม่หยิบอีกยังไม่หยิบอีก
ได้อยู่ยกเลยยกเลย
พี่เสกลบดิ
ระวังหนึ่งไหนท้องตัวเอง
เฮ้ยอย่าส่องมาทางนี้ เอาเว้ย
มาคู่มาคู่ โอ้ยพี่เสกไม่ใช่ดิ พี่เสกไม่ใช่ดิ นู่นไตนู่น นู่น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  ไอ้ทางนี้เล่นหมึกไอ้ทางนั้นเล่นปลา อย่า หวานเจี๊ยบ โอ้เรียบร้อย
โอ้ย
ฮือ
ไถ เท้าไปหน่อยไม่งั้นเต็มหน้ากูแน่
อ่ะไก่โชว์หน่อยไก่โชว์ผลงานหน่อยโอ้โห ยังใหญ่ โอ้นี่เจอแต่บอสนะวันนี้นะ มันลักกักเลยครับคุณผู้ชม ไฟตึงมาก ไตอึ่งนะครับผม เอาจ้าลุยลุย
เฮ้ย
เอาทางนี้ก็เอาเฮ้ย
นี่กระป๋องลบ
ตอนนี้ก็เอาเฮ้ย เฮ้ยนี่มันตัวเปิดนี่หวะ
นี่จะถ่ายหมายนะ
ตัวเปิดเมื่อเช้านี่หว่าเนี่ยตัวเนี้ย มาแล้วเว้ย ยกได้พี่ยกได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายกเลยใหญ่มันใหญ่มันใหญ่ ปากเอ้ย ขายเบรกหน่อยดิพี่ เบรกกระตึงทั้งเกินดีไม่หลุด โอเคเรียบร้อย
จ้ารับหน่อย
โอ้ชุลมุนว่ะมา หลังนี้น่าจะหมายสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชม นี่ก็4 โมงกว่าแล้ว ใกล้ได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับ นี่แหละครับหมายสุดท้ายครับประภาคารครับ
ฮะ รันไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวปลา น้ำ4-5 เมตรอะไร ปลา ป่าก็โอเคนะ รันไม่ได้
ดูดิว่าจะโดนไหมหมายสุดท้ายนะครับ ไอ้กี้โดนปลาเหรอ อ๋อมีปลากัดด้วยปลากัดโยนะ ร้องวีดเลยเหรอ โดนดิโดนดิโดนดิ โดนดิ โดนดิโดนดิโดนน้ำกระจุยกระจายไปเลย โดนเลย
เอาคันมาเกรงลงไปหน่อยเพื่อนตีตามเลย
โอ้มาน้ำบานเลยเว้ย
ไอ้กระลอนมานี่ไอ้กระลอนมานี่
สองหนวดตัวเองไม่ต้องสวิงไม่ต้องสวิงแล้วยกได้ยกเข้าไปเลย
กระลอนมานี่ มาดิ นี่แหละตรงนี้แหละ
ลำตัวเองไม่เจ็บหลบหน่อยเดี๋ยวเหยียบหัก
เอาโดนดิโดนดิโดนดิเอา ดิ เอาดิมาดิ
มันยอดมาก
มาดิมาดิ เอาแกลลอนมาเอาแกลลอนมา เอาแกลลอนมา
โอ้ยเหี้ย ตัวเองวางให้เพื่อนหน่อยตัวเองไม่ต้อง
วางเลยพี่วางเลยเออวางเลย
ตัวเองก็ตีไปเลยตัวเองตีตามไปเลย
ชิบแจ๋วแวบ
ตีเกี่ยวไปเลย เอาแล้วจับแล้วตัวเอง
เรียบร้อยตรงนี้ก็โดนครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
นี่น้ำกระฉูดน้ำกระฉูด
อุ้ย
ถ่ายเข้ามาก็ไม่ได้เดี๋ยวตัวเองติดหินอีก
ปุ๊บกินน้ำไม่ออกแล้ว
ตอนนี้เราก็ กำลังสรุปผลงานนะครับสำหรับ ตกหมึกวันนี้ครับที่ท้ายตลาดแสมสารนะครับแต่ก็ไม่ได้อยู่แค่ท้ายตลาดนะก็ไปรอบๆเกาะแถวๆนี้นะครับ ไปหลายหมายอยู่ก็เป็น10หมายเหมือนกัน ไตอึ่งก็พาไปนะครับนี่ครับ ไตอึ่งนะครับไตอึ่งแสมสารใครสนใจก็ ทักได้เลยครับ เดี๋ยวลง Facebook ไว้ให้ วันนี้ก็ผลประกอบการก็ พอสมควรนะครับไม่แต้มไม่เยอะสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าไซส์ค่อนข้างดีครับไซส์แบบฝ่ามือทั้งนั้นเลยนะครับไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เป็นที่น่าพึงพอใจครับ
สองตัวนู้นนะสองตัวนั้นน่าจะโลเลยเนี่ย สองตัวโล
อืม
สองตัวโล
โลกว่าดิ
เนี่ยโอ้โหบอสเนี่ยบอส2-3 ตัว3 ตัว 4 ตัว
โอ้เลี้ยงไม่พออ่ะจะต้องขยับแล้วจะ <laughs> ขยับดันหัวขึ้นไป
ปกติมาแสมสารไม่เคยได้หมึกใหญ่ขนาดนี้นะครับปกติได้3 นิ้ว3 นิ้ว 4 นิ้วเนี่ยเต็มที่แล้วโอ้โหนี่ได้ฝ่ามือแบบ เด็ดเด็ดจริงครับหมายไตอึ่งนะครับใครสนใจก็มาลองได้ครับ
ขวดน้ำขวดเอ็ม
ผลงานโดยรวมทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับมีปลาเก๋าประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ใช้เหยื่อกุ้งเป็นนะครับ แต่ก็เน้นวันนี้ก็เน้นเป็นงานหมึกซะส่วนใหญ่ครับ tip run นะครับ tip run บ้าง cast บ้างนะครับ เน้นไปทาง tip run แล้วก็ cast ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะครับได้บอสหลายตัวเลย โอเคครับสำหรับทริปตกหมึกวันนี้นะครับก็ ขอบคุณไตอึ่งนะครับพาไปกด ได้ไซส์บอสหลายหลายตัวเลย โอกาสหน้าเราค่อยมาว่ากันใหม่นะครับทริปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับนี่โอ้โหปลดล็อกไปหลายแต้มเลยคนนี้ <laughs> ปกติมาได้2 ตัว 3 ตัวเนี่ยโอ้โหดีใจตาย
ตัวเปิดตัวเปิดตัวเปิด
<laughs> ตัวเปิดด้วยวันนี้โอ้โหอย่างหมาน
ตัวเปิด
<laughs> โอเคนะคุณผู้ชมยังไงทริปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่ทริปหน้าครับสวัสดีครับกับไตอึ่งแสมสารนะครับ บาย
ใหญ่จริงวันนี้บอกตรงๆเลย